ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะ พี่น้อง FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเนาะค่ะเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆจากทางช่องเนาะค่ะพี่น้อง มือนี้แอดก็มาตามแนวทางโค้งสุดท้ายของปู่กระเบื้องแตกเนาะค่ะว่าสิฟันธงเน้นตัวใดให้หรือตัวเลขเปลี่ยนแปลงบ่เนาะค่ะก็เข้าไปกราบนมัสการปู่พร้อมๆกันเลยค่ะ
มาตามเลขคำคำที่บัดนี้ปูมืออื่นเลขสี่ออกแล้วตอนนี้ก็จะโมงปะ
สี่โมง
สี่โมงหาโมงเนาะ
แม่นประมาณ
สี่โมงหาโมงปูแจ้งไปว่า เลขเปลี่ยนมาสั่น
ครับ
อ่า อันนี้ของแท้แล้วบัดนี้
ของแท้ของแท้โค้งไทายคือของแท้เลย
อืมฟันมาเม็ดเดียวคือเก่า
เม็ดเดียวคือเก่า
เลขบ่คือไผคือเก่าบัดนี้ก็สิมาถามปูว่า เป็นจังไดปู แนวทาง
แนวทางมันก็ฝันดีนิมิตดีนะยังว่าฝันว่าคนเต็มศาลาแต่ทีแรกพ้นแต่คนก็เลยเรียกตัวนี้พ้น
มืออื่น ครับ
อ๋อ
ขอพันนี่ปล่อยกันปล่อยมันเต็มมันอัน
โอ
อ๋อ
้ความหมายนะ
ความหมายเนาะปู
ให้ตัวอื่นไปสำรองไว้ก่อนนี่ซื้อ
โอ้ครับ
ครับ
มาถามไปบอกให้สำรองไปก่อน
ครับ
ซื้อลอตเตอรี่ห้ามออกวันเรียกท้ายสามตัวสองตัวมันเลยเนาะ
แม่นครับปูแม่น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 
อ่าอ่าก็ให้ ตัวนี้คือมันตกของแท้ได้บ้านี้
อันนี้ของแท้พระเอกแล้วมันบ่นี่
เออ
ครับ
โอ้แสดงว่าที่ผ่านมานี่เป็นพระร่อง
อืมพระร่อง
ถ้าลองอันนี้อัน
พระร่องอยู่
ให้หาซื้อลอตเตอรี่ก็ยังบอกอยู่เด้
นี้พระเอก
อืม
ครับอืม
อันนั้นเนี่ยฮะซื้อลอตเตอรี่ที่
อืม อันนี้คือเลขอย่าง
อันนี้ของแท้แล้วบัดนี้
ของแท้
แต่มือว่านนี่ เลขบอกไปสิบสองไปเขาน้อยทั้งสองน้อย
แม่น
บอกสิบกับสิบสอง
อืม
ครับ
ไปเขาน้อยสองน้อยมันบอปะ
แม่นแม่น
อืม
สุดยอดเลย
เอามาเว้าเรื่องเลขในมืออื่นนี่แหละ
แม่นว่ารางวัลที่หนึ่งมื้ออื่นนี่แหละ
เลขมันคล้ายๆกันกับสองหนึ่งนั่นล่ะแบบเดียวกันกับสองหนึ่งรถไป
ครับปู
เลขกันที่ให้นี่สองหนึ่งเพื่อจำได้ตัวบางหันสองหนึ่งก็ใกล้ตัวเดียวกันนะ
อืม
นี่ในตัวเดียวเด้บางหันสองหนึ่งวันนี้ก็ตัวคนนี้คือนี่สามศูนย์ตัวเดียว
เน้นสามศูนย์ตัวเดียว
แมน
สามศูนย์นี่คือเป็นตัวมักปูเลยมันบ่
แมน
อ๋อ
สามแปดนี่ตัวร่อง
โอ้ บาทนี่เอาเอา
เน้นเขียนไว้นำ
อืมนี่ตัวนี้ แล้วก็ก็บ่ว่านั่นเด้เขาก็ให้เน้นบางที่เน้นก็บ่ได้บอกว่าออกแท้ออกแท้ก็บ่ว่าเด้
แม่นครับผม
ครับครับ
เน้นให้ให้ซื้อหน่อยโตแม่นแม่นหยังให้ซื้อหน่อยโตบ่
ครับผม
ครับ
อยากซื้อหลายโตนะ
ครับผม
ครับ
อืมคือยังได้ก็มาจังซี่นะข้อยว่านะยังได้ก็มาเนี่ย
อ๋อครับผม
คันบ่ได้ว่าเขาเรียกว่างานก็ผ่านไป
ครับ
เออของบ่ได้ว่าหยัง
แล้วเลขห้าสามศูนย์นี่มาแตาใส่ปู
เขาเอาใบลอตเตอรี่มายื่นให้เบิ่ง
ครับ
คันอยู่ในใบลอตเตอรี่มันสิบ่ไปไสคือเขาประทับตาไว้แล้วนะ
ครับ
อ๋อ ครับผม
ทับตาไว้เป็นตัวคดไว้แล้วนะ
ครับ
หมายถึงว่าเอามายื่นให้เบิ่งเนี่ย เป็นคนธรรมดาบ่ปูหรือไผ
อ่า ขอยนั่ง
พุ่มบ่
เอาขอยนั่งสมาธิได้เขาเอามายืน
เอาพุ่ม
พุ่มเด้เอามายืนข่อยเบิ่งเด้
อ
โอ
ตอนนั่งสมา
ืม
้ย
ธิมันฝันเด้ผมว่ามันฝันเด้งดก่อนนี้กันก็บ่ได้ฝัน
อ๋อ
โอ
โอ้ แสดง
เอามาเด้ข่อยมาข่อยนั่งนี่ข่อยก็เลี้ยวเห็นเบิดเนาะคนก็ว่าข่อยเห็น
พุ่ม อื
ยามขึ้นข่อยก็เห็นข่อยยังบอกอยู่
ม
ครับผม
พุ่มเอาลอตเตอรี่มายื่นให้เบิ่งติ
บ่ว่า อืมแต่คนก่อนเขาให้เขาให้มาสองคู่มาให้หนึ่งหากับสองหนึ่ง
ครับ
ข่อยเลยตัดสินใจเอาสองหนึ่ง
อื
งวดก่อนหั่นน่ะ
ม
อืม ครับผม
มันบ่มันให้ขึ้นเทิงบ่มันเห็ดซื้อกัน อันนี้มันเรียงกันสามตัวที่
โอ
แส้ดงว่างวดนี้ก็คือคล้ายๆงวดที่แล้ว
เออ
เอามายื่นให้คือกัน
คือกัน แบบเดียวกัน
นั่น นั่น
แต่ว่าเป็นใบเลยอันนี้
อืม
อะ
ที่เด็ดอะ
อันเทียก้อนก็มายื่นให้เลขเขา
เป็นใบคือกัน
ครับ
อันนี้ก็มายื่นให้เลขเขา
เป็นใบคือกัน แต่ว่ามันมันเรียงกันนะมันทั้งตั้ง
อ๋อ
ครับ
ก้อนมันนี่ทั้งเงา
โอ
อื้ ม
เข้าใจไปกันทั้งตั้งกับทั้งเงา
เข้าที่ โอ
อื้ ม
ครับ
เอาลอตลอตเตอรี่ยังขึ้นเป็นทั้งตั้งค่อยว่า แต่ใบลอตเตอรี่บ่ได้
โอ้
ครับ
ครับผม
แต่ว่ามันเป็นทั้งตั้งถึงสิบห้าถึงหนึ่งสองหนึ่งมัน
ครับปู
อืมอืมอืม
นั่นน่ะ
อืม
ท่านก็จะบอกเป็นเลขสองหนึ่งไปได้ที
อืม
แม่นอยู่
คนบ่มักกันนะ
ครับ
ขั้นมานิมิตในลักษณะเดียวกันนี่
อืม
เลขสิบ่เข้าอีกบ่ปู
เอ้ามันก็ก็ว่าที่เขานะ
อื
อืม
ม
ส่วนอันอันนี้เลขอันสามแปดเขาก็บอกเป็นเลขล่าง เลขล่างบัดนี้ป่าต้องเข้าป่าต้องเข้าไม่สามโต
อืม
ป่าทองคำ
คุณก็ เมื่อนั้นเด้อเขายังบอกว่าเขาป่าต้องเข้าไม่สามโตเขายังบอกเป็นวิเปื่อยไปเมื่อนั้นเด้อ
โอ
โอ
เจ้า
้
้
บ่เจ้าบ่ได้ยินบ่
ครับอาจสิบ่
ป่าทองคำไม่สามโตยังว่าป่าทองคำแท้เด้คนเดียวมาเด้
ครับ
ครับผม
อืมบัดนี้เขามาย้ำว่าเป็นเลขล่าง
อื
อืม
ม
บางที
แล้วในนิมิตปูเนี่ยปลานี่เป็นปลาหยังปูเป็นปลาเป็นปลาเจ็ดหรือปลาแปดเป็น
หึ เอ้ามันเห็นเป็นตัว
เอาเป็นตัวเลย
โอ้โอ้เห็นเป็นโต
แต่ว่า
นี่ไม่เป็นตัว
แต่เป็นตัวแต่ว่าเรียกเขาบอกปัญหามันเป็นปลาสามตัว
โอ
อ้ืมปลาสามตัว
ปัญหานั่นน่ะปลาทองคำสามตัว
ครับผม อืมอืมอืม
เขาก็ใส่ของไว้อืมของมา
ใส่ของไว้พร้อม
อืม
ได้แล้ว
อืม
ใส่ของไว้
เทียกรปูบอกว่าจับกบดิ้นหมดที่แล้วปะ
อืม
จับกบอยู่ข้ามือ
อืม
อืม
ครับผม
นี่ละพิจารณาเอาตัวบันก็ให้แนวข้างแล้ว
ครับ
แต่อันข้างก้อนที่เป็นหาสองกับเก้าหาละปู
หาสองเก้าหามันก็ออกห้าน้อยไปเลย ออกเล่าไปเลย
โอ้มันไปออกไปแล้วปูก็เลย ตัดจากอันนี้เลยแมันบ่
ตัดออกเลยมันก็ออกแล้วเลย
โอ้ตัดออกจากเลขไงเลย
ออกเล่าออกเล่ามันนั่นสองหาตรงๆเห็นบ่
ครับ
ครับ
นั่นแหละ
อืม
คนก็ถือร้ายมันนั่นสองหา
อืม
ออกเล่าน่ะ
อันนี้
ล่างทำเนี่ย
อันนี้รัฐบาลรางวัลที่หนึ่งเนาะนี่เนาะ
อืม
ผมจับทางปูถึกแล้วบัดนี้
ครับ
เอาง่ายๆว่าคันมาตามปูคันปูให้มาตองวด หรือว่ากลางงวดนี่ ยังบ่ต้อง
อืม
ซื้อไทยดอก
อืม
งานงาน
อ่าเอาไปยัดใส่เหล้าใส่น้อยก่อนเลย
อ่าออกเบิด
งานครับอ๋อ
อืม
แปดหนึ่งก็ออกนั่นได้สามตัว
ไทยนี่ต้องต้องนี่เนาะโค้งไทยนี่เนาะไทย
ข้อน้อย
โค้งสุดท้ายจังสี่ละนี่
นี่ อ่า รัฐบาลไทย
มาตามมืออื่นนี่สิออกแล้วนี่
ครับ
ก็ว่าท่านให้เนาะมันก็ได้แต่โดนก็ว่าท่านให้
ครับ
ครับ
ก็บอกสั่นรถ
อืม
อืม
ข่อยยันอันข่อยได้แต่โดนเลยนี่แต่ต้องหมดพอดีนี่เด้
โอ้ความหมายปูคือยานมันอัน
อืม
ครับ
แต่เจ้ามือยันเจ้ามือเขาเจ้าอันเถอะนะคนนี่ซื้อบ่ได้
อืม นั่นนั่นนั่น
อืม
มันเป็นนั่น
อืม
กับผู้อื่นก็สิเฮ็ดเรียกมาใส่ข่อยบัดนี้
ครับ
แม่นบ่ล่ะ
ครับ
ครับ
เรียกกูตัวนี้ก็ไปเฮ็ดออกมาใส่อีกหลายคนเฮ็ดออกมาใส่กันอีกบ่ได้
ครับปู
คือบ่ได้อันตัว
จิ้มจังหน่อย
อืมว่า อืม
อ่าโอ้ ชัดเจนตัวใหญ่เลยเขียนดี
มึงเอาปีหน้าเอา
อืม
เขาก็เห็นเห็นเงินมึงแบ่งสามสามพัน
ครับ
ออกทุเทียเด้บางหันก็ก็เห็นไปแบ่งยี่สิบคนแบ่งร้อยพันกันเด้บางหันมันออกหนึ่งสอง
ครับ
อืม ครับผมจังหน่อย
อืม
อ่าโอ้ ชัดเจนตัวใหญ่เลยเขียนดี
มึงเอาปีหน้าเอา
อืม
เขาก็เห็นเห็นเงินมึงแบ่งสามสามพัน
ครับ
ออกทุเทียเด้บางหันก็ก็เห็นไปแบ่งยี่สิบคนแบ่งร้อยพันกันเด้บางหันมันออกหนึ่งสอง
ครับ
อืม ครับผม
ขันคนตีได้ตีได้มันสามโตมันแบ่งยี่สิบเงินมันร้อยพันกัน
พันกัน
แมน
อืม
มันก็ขอกตีใส่หนึ่งสองสองหนึ่งคือเก่า
ครับ
ก็สองศูนย์มีสองศูนย์นี่คือเก่าหันก็ตีคู่เดียวหันสองหนึ่งเท่านั้น
ครับปู อืม
อันนี้คือกันเนี่ยเขามันประสาพันพันไม่ค่อย
อืม
เนี่ยมันขอเกี่ยวเงินมันจะคิวตลอด
ครับ
เด็กเล่ากันเด็กยังกันขอเกี่ยวกับเงินนี่คันใบร้อยใบเดียวนี่คือออกศูนย์หนึ่งเลยหนึ่งศูนย์เลย
โอ้
ครับผม
นี่นั่นมันเป็นสันครับเงินก่อยมีโศกไปตามนั้นข่อยสังเกตมึงเบิดหลายงวดแล้วคันข่อยฟันเงินเงินจักใบก็ยาก
ครับ
คันนั้นคนเขาเต็งกันไว้นี่เงินไปเศร้าเต็งไว้มันออกสี่ศูนย์เนาะ
ครับ
โอ้ ครับผม
มันเป็นสันเด้อืมสัน
เว้าถึงเลขปูเนี่ยปะปล่อยมาเนี่ยกับกับบ่หลาย
อืม
มาแค่นี้หางเดียวล่างหางเดียว
อืม
ครับผม
บนบนก็ซ้ำหางเดียวละไปสองโตหางเดียวสามโตหางเดียว
หางเดียวเลย แม่นครับ
ขั้นขั้น FC ผู้มักเล่นมักหยังก็เป็นแต่ซื้อขึ้นซื้อลงไว้อยู่ดีเนาะผมว่านะ
แม่นแม่น
ก็แล้วแต่
เพราะว่าเลขเลขบ่หลาย
แล้วเนี่ยแต่หาในทางไหเนาะ
อืมพิจารณาเอาเนาะ
อืมหาในทาง พัฒนา
ครับ
อืมแม่นอยู่ครับ
เอา ขอยได้ก็ได้แบบนี้ขอยก็บอกไปตามนี้
ครับผม
เจ้าสีหาในทางข่อยหาในทางไหแล้วพอได้มักตัวใดใกล้เคียงก็เอาใช้
ครับ
มันเคยขึ้นแต้มใดก็ลงแต้มใดมันเจ้าคิดเอา <laughs> เจ้าเนาะ
นั่นแล้วปู
ครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะ
อืมนั่นแหละ
อืม
มาหาข่อยก็ให้ไป แต่ว่าที่โทรมาถามมาข่อยเน้นก็บ่เน้นให้เด้อ
ครับผม
อืมก็บ่เน้นให้
เนาะปูเนาะ
ยังบ่ถึงมาสิว่าให้ข่อย
แม่นอยู่ครับ
เรียกไม่เข้านะบ่สิว่าอีกเขาเมนมาหาข่อย
อืม
ครับผม
อืมเสียตังค์เยอะว่าอีกบ่บ่กระทาก็บ่ให้ซ้ำนะอย่างนี้คนนี้เขาเมนมาหาข่อยเด้
ครับผม
มันเป็นจังซั่น
ครับ
วันนี้ไม่เข้านะเลขไม่เข้านะผิดแต้มหนึ่งเนี่ย ยังผิดแต้มหนึงยังได้มาให้ข่อยอยู่เนาะ
จริง ๆ นี่เลขนี่
อืม
บ่แม่นสิบอกถึงได้ง่ายๆเนาะปู่เนาะเลขร้อยตัว
แม่น ร้อยตัวน่ะ
แม่น
สิให้เข้าตัวเดียววันนี้แหม
นั่นล่ะ
มันบ่ธรรมดาดิ
เป็นไง
นั่นล่ะอืม
เนาะ
ยากอยู่ดิปู่
ผิดแต้มหนึ่งก็ยังไล่มาให้ข่อยนะรู้เจ้าก็ซื้อกันเอาไปหยังแต้มเดียวนั่นบ่ล่ะ
ถ้าเฉียดนี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วดิปู่ผมว่านะ
เออนั่นล่ะแต้มเดียวนั่นเนาะมันว่า
แม่นพิจารณาเอาเนาะเขาจะว่า
อืม
ครับ
อืม
พิจารณาบ่เนาะ
มีหน้าอ่อนตัวให้แนวทางหรือว่าให้แนวทาง
ครับ อืม
เรียกเป็นร้อยเป็นพันน้องก็ให้ตัวนี่มันก็เพิ่งยังตัว
แม่น
ขนาดปูนี่สายนิมิตดิบ่แม่นสายคำนวณดิคันคำนวณนี่ กระดาษสามแผ่นก็บ่พอ
แม่น เอาเน้นๆเลยเนาะสายนี้
เน้นๆเลยปู
สายนิมิตนั่งสมาธิเนาะเพิ่นเอาสุดยอด
เลขสามตัวก็คือห้าสามศูนย์
แม่น
อ่าเลขสองตัวบนก็คือสามศูนย์
ครับ
ก็คือให้เน้นไปที่สามศูนย์เลย ปูมักนะ
มือมือมืออื่นเนี่ยเขาเจ้าก็ส่งยามาให้ข่อยสามสิบชุดที่กันเด้
นั่น
นั่น
ก็
เขาเจ้ามันมันเข้ากันปั๊บเลยคันผู้ใดเอาของมาข่อยออกทันที
โอ้ยามาให้สามสิบชุด
อืม
เออ
โอ้สามศูนย์ครับ
คุณส่งมาจากกรุงเทพเลย
ครับ
ครับผม
เออ
อืม
เพิ่นเบิ่งว่ารถข่อยเสือมันนั่นออกเบิดทางห้อยสองรอบสามรอบ
ครับผม
อืมข่อยข่อยว่าแนวทางให้ฟังเนาะ
ครับผมครับ
มันบ่ได้เพราะว่าคนมันออกอวดนั่นเด้
แมนครับแนวทางเนาะมันเป็นหยังกับปูก็
แนวทางให้ฟังว่ามันเป็นเกินมันเป็นไปมากสั่นนะ
ครับ แนวทางปูก็โอเคครับ ปูก็ให้แนวทาง FC ก็พิจารณาเอา
ล่างก็เป็นสามแปด
แมน
สามแปดปูนี่ก็คือให้ล่องมาสั่น
แมน
ก็คือมักอยู่แต่มักหน่อยละ มักหน่อยก็สามศูนย์
ครับ
สามศูนย์นี่มักคัก
ครับ อืมแนวทางกับหลาย ๆ อย่างนะเทั้งยาสิบสามสิบชุดเนาะ
ครับ
ทั้งปูเพิ่นก็มีได้นิมิตได้จากสมาธิเนาะ
มันจะได้เกิดจากสมาธิเบิดบ่แม่นเด็กฝัน
ครับ
อืม
อืม
มันจะเห็นนั่งเห็น
นั่นเห็นเป็นโตเลย
ตัวแดงบ่แดงเขาก็บ่บอกแล้วแต่ที่คิดเอาบางหัน คันแดงก็สิว่าไปนั่นอีก
แม่นเนาะปู
มาว่านั่นเขาบ่เป็นคันรถ
แม่นครับ
อืมเขาจะเอาเก่า
ปูบอกว่ามาเจ็ดสีรถนะบ่ต้องมาว่าตาแดงจึงกึงหรอกมาเจ็ดสีเลย
อืม
อืม
เลขนะ
อืม
ร้อยมากคือไอ้หนังจักจักวงวงนี่เจ็ดสีรถมานี่เจ็ดเสียงรถ
เขาก็เดมาให้ข่อยรถเนาะเขาก็จับเขาก็เบิ่งแล้วครับอยู่แล้วเนาะ
ครับ
มันนั่งสมาธินะมันว่านั่นเนาะ
โอ
ครับ
้
วันวันนั่นเนาะสามารถข่อยบรรลุเห็นจนเขามือเขาคนเดียวนะ
ครับ อืมเห็นเป็น
มือเขาเจนให้คนเด้มือเขาเตะให้คนเด้
ครับผม
ตั้งรับตาก็ได้
ครับผม
มือเขาบ่โพดเด้
ครับ
เขาก็บอกมึงเจ้าหลายเทื่อแล้วเขาก็บอกมึงสิแต่พันใดเขาบ่ได้
แม่นครับปูแม่นครับ
ตัวเป็นดอกข่อยนะพระน่ะ
ครับ
เขาบ่คือหมู่โปกโลกก็บ่เป็นซ้ำ
โอ้ยยัง
บ่ตรงไหนตรงนั้นโลด
ยังงามเลย
โปกโลกบ่เป็นเลย
พิจารณาเอาหันตัว
คิด คันข่อยเว้ามันก็ผิดวินัยข่อย
แม่นอยู่ตุ
อืม มันไม่กันเขาก็เว้าตามข่อยเลย ข่อยก็บ่ได้คำนวณเลยข่อยก็บอกท่านเลย
ครับ
บ่มีดอกที่คำนวณไผสิมาเฮ็ดได้จังซี่ของแม่ลงเฮ็ดได้จังซี่แม่
อืมแม่นอยู่ปู
อืมได้ตัวเดียวจังซี่
ครับ
ผู้เดียวเห็นได้แม่ก็เฮ็ดได้รวมส่วนมันสิเข้าสามตัวว่าสามตัวก็แล้วแต่มัน
ส่วนมากก็สายคำนวณก็สิบอกเพื่อพลาด
อืมนั่นแหละ
อาจสิมีหลายโตแหน่
อืมอันนี้ข่อยหาแนวทางให้แล้วแต่สิเอา
แม่นอยู่ปู
ที่ขึ้นที่ลงเอาแล้วแต่มึงเจ้ามึงหันอืมก็เห็นได้ก็เห็นท่านบ่พี่น่าเอาแต่ซุ่มสิโทรมาขอเลขข่อยอยาโทรก็แล้วกันข่อยบ่ให้ข่อยบ่ให้บ่บ่รับข่อยงวดนี้ข่อยบ่รับเลยโทรคันคนรู้จักกันข่อยก็สิรับเด้
อืม ครับ
คนเรื่องกันคือให้ทรงเคยมาจำเรื่องกันคือขาอื่นข่อยบ่ให้เด้
ผม ครับ
เห็นกันสิมาข่อยเน้นให้วิ่งตัวไหน อันนี้ตัวไหนหลวงพ่อยังบ่ถึงมาหรือว่าข่อย
แม่น
เรียกพวกเข้านะว่างข่อยจังซี่นะ
แม่นอยู่ตัว
มันแม่นจังซี่เด้
อ้าวปูเว้าถึงวิ่งแล้วก็ลืม
อืม
เด่นตัวเดียวคือหยังปู
วิ่ง
โอ้ก็ให้ศูนย์เลยพุ่นแหล้วเนาะ
โอ
ศูนย์นาวนั่นนั่นนัู่นนั่นนั่น
้ศ นย์นานเอาวิ่งเขียนไว้ดิ
ร่างก็แปดนั่นน่ะเท่านั้นแหละ
เออ
อืม
วิ่งศูนย์หมดแล้วเด่นสุด
อืม